พอพูดถึงตัวปปัญจสัญญาเสร็จปุ๊บมันคือ ความจำเก่าๆความจำผิดๆที่มันก่อนที่เราจะได้ฟังสัจธรรมมาใช่ไหมครับและหลังจากนั้นพอเราได้ฟังพระสัทธรรม เกิดศรัทธาการเอามาโยนิโสมันก็จะมีตัวสัญญา10ประการ ที่ทำให้หยั่งลงสู่อมตะธรรม ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น4หมวดหลักๆคือเป็น3 3 3แล้วก็1หมวดแรกก็คือตัวอนิจจสัญญาอนิจจ ทุกขสัญญาแล้วก็อนัตตสัญญา อนิจจสัญญาทุกขสัญญาแล้วก็อนัตตสัญญามันก็คือตรงตัวเลยมันคือตัวไตรลักษณ์ ตัวอนิจจสัญญามันก็คือพิจารณาความไม่เที่ยง ต่อให้ นาฬิกามันถึงเที่ยงปุ๊บมันก็เที่ยงแค่แป๊บเดียวเที่ยงเป้งปุ๊บมันไปเลยมันก็ไม่เที่ยงตลอด มันเที่ยงอยู่นิดเดียว ประมาณนี้คือพิจารณาร่างกาย ร่างกายมีส่วนไหนเที่ยงบ้างเดี๋ยวก็ป่วย โดนแดดเดี๋ยวผิวก็เปลี่ยนสี เกิดฝ้าขึ้น เหี่ยวลงผมงอก ใช่ไหมครับ แล้วอันที่สองก็เป็นทุกขสัญญาคือมันแปรปรวน อันที่สามก็เป็นอนัตตสัญญาก็คือมันไม่มีตัวตนด้วยตนเองมันเกิดจากเหตุปัจจัย ไอตัวอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาเนี้ย มันจะไปช่วยแก้ตัวสัญญาวิปลาสคือไอตัววิปลาสมันจะมี3ระดับมีเป็น สัญญาวิปลาส จิตตวิปลาสและก็ทิฏฐิวิปลาสไอตัวสัญญาวิปลาสมันจะมีประกอบไปด้วย4ด้าน ก็คือตัววิปลาสในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง วิปลาสในสิ่ง ที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข วิปลาสในสิ่งที่ไม่เป็นตัวตนว่าเป็นตัวตนด้านที่4คือวิปลาสในสิ่งที่ไม่งามว่างาม หมวดถัดไปก็คือเป็นหมวดมรณสัญญาอสุภสัญญาก็อาหาเรปฏิกูลสัญญา ไอ้มรณสัญญาเนี้ยมันคือการพิจารณาถึงความตายที่จะต้องมาถึง ในสักวันหนึ่งเป็นธรรมดา มันพิจารณาเพื่อให้ไม่ประมาทในชีวิตและเร่งความเพียรที่จะบรรลุธรรม ต่อไปก็เป็นอสุภสัญญาก็คือความพิจารณาความไม่งามแห่งกายตัวนี้เพื่อไประงับไปตัวกามราคะ แล้วก็ตัวอาหารเลปฏิกูลสัญญาก็คือ พิจารณาตัวอาหารเช่นกินอาหารเคี้ยวเคี้ยวไปปุ๊บลองคายออกมา มันดูน่าอร่อยเหมือนตอนที่วางอยู่บนโต๊ะก่อนที่จะตักเข้าปากไหมมันก็ไม่ใช่หรือกินไปปุ๊บถ่ายออกมามันก็ไม่เป็นแบบ ก่อนที่เราจะกินไปใช่ไหมครับ หมวดต่อไปก็เป็นตัวนิโรธสัญญาปหานสัญญาแล้วก็ตัววิราคะสัญญา ไอตัวนิโรธสัญญาเนี้ยมันคือ คือการเห็นการมันคือการเห็นการดับไปของสิ่งต่างๆหรือทุกข์นะครับมันเห็นอะไร อะไรเกิดขึ้นมันก็ดับไปมีอะไรเกิดขึ้นมันก็ดับไป เห็นการดับไปของสิ่งต่างๆตัวและต่อไปก็เป็นตัวปหานสัญญา ปหานสัญญามันคือการละและการบรรเทา และการกำจัดบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในใจ ออกไป มันคือเหมือนตัวละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นในใจให้มันออกไป ตัววิราคะสัญญาก็คือความคลายกำหนัด เหมือนเช่น ทำอะไรบ่อยๆให้กินข้าวมันไก่ทุกวันเช้ากลางวันเย็น1 เดือนเบื่อไหมครับ ใช่เบื่อแน่นอนมันก็คงไม่อยากกินข้าวมันไก่อีกนาน อันสุดท้ายก็เป็นสัพพโรเกอนัพิรตสัญญาไอตัวนี้เป็นคือตัวกำหนดหมายความไม่น่าเพลิดเพลินในทั้งโลกทั้งปวงคือโลกเนี้ย มันไม่น่ากลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องเจอทุกข์เจอพัดภาคเจอคนในครอบครัว คือมองไปตามทางเกิดมาใช่ไหมมีพ่อแม่มีปู่ย่าตายายเดี๋ยวมีคนรักเดี๋ยวมีลูก เดี๋ยวคนนี้ต้องเสียไปคนนี้ต้องเจ็บป่วยกายนี้ก็ต้องเจ็บป่วย มันเกิดความไม่น่ากลับมาเกิดเกิดมามันก็ต้องเจอแต่ความพัดพรากเจอความทุกข์ เนี่ยก็จะเป็นสัญญา10 ประการที่ทำให้หยั่งลงสู่อมตะ